เกาะฮาชิมะ ไอ้เกาะผีสิงนั่นน่ะนะ
โปรเจกต์ฮาชิมะ
นี่มันติดหนึ่งในห้าของที่ที่หลอนที่สุดเลยนะพี่
ถ้าพวกเราได้ไปทำรายการอย่างนั้นที่ญี่ปุ่น กล้าไหม
ผมไม่กลัวหรอกผีญี่ปุ่นนะ
กินหมูสิครับจ็อบเนี้ย
งานเนี่ยนะ go inter ชัวร์เชื่อกูเหอะ
เขาว่ากันว่าที่เกาะเนี่ย หกพัน คนหายไปในคืนเดียวเลยนะแก
ไม่ไหว้กันหน่อยเหรอ
มึงไหว้ไปเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกเหี้ยผีญี่ปุ่น
ให้มึงก่อนภาษาญี่ปุ่นออกซาโตพ่อทุกสถาบัน เฮ้ย
นี่เป็นชื่อคนตาย
มันเป็นไรตายว่าเยอะขนาดเนี้ย เขียนอะไรอ่ะ
อันดับสองของโลกแม่งไม่เห็นน่ากลัวเลยกระจอกชิบหาย
กูจะลอยอังคารไงเขาจะได้ไปผุดไปเกิด
พี่ว่าอยู่ห่างๆไว้ก็ดีนะเว้ย แม่งไปยุ่งกับแม่งมากอ่ะเดี๋ยวแม่งตามมา
ผีแม่งมีปัญญาตามก็เอาดิพี่เมืองไทยเลยนะเว้ย
อยากได้ใช่ไหมมึงเอาไปเลย เหี้ย